สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ สีฟ้าแบบนี้นะครับแน่นอน ต้องพูดถึงงานกีฬาสีที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแต่วันนี้ยังไม่พูดถึงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันยังไม่ ไม่มาถึงอ่ะจะพูดอะไรเยอะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงความทรงจำของงานกีฬาสี ครั้งก่อนกันดีกว่านะครับและก็ เจ้าของความทรงจำที่ผมจะนำมาถ่ายทอดในคลิปนี้เนี่ย เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็เป็นน้อง member ที่ อยู่ในสีนี้เมื่อปีที่เมื่อครั้งที่แล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นใครไปไม่ได้ครับ คนที่ผม ทำคลิปพูดถึงบ่อยมากๆมาตลอดในช่วงระยะเวลาหลังนะครับคนหนึ่งเลยก็คือ น้องโยเกิร์ตนพดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวง ม่วงนะครับ เหมือนเคยครับ อย่างที่บอกไว้บ่อยๆนั่นแหละก็คือ ในความที่เป็นคามน้องเป็นคามิของผมผมก็จะมาพูดถึงน้องเมื่อไหร่เวลาไหนอะไรยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับบ่อยแค่ไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เรื่องที่จะมาพูดถึงน้องในวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวข้องกับงานกีฬาสีในครั้งก่อนนี่แหละที่ ผมมองว่า น้องโดดเด่นมากๆเลยนะแล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆที่ สามารถนำมาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังถึง ความโดดเด่นในตัวน้องในหลากหลายมุมได้อย่าง ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าถ้าใคร มีโอกาสได้รับชมงานกีฬาสีครั้งที่แล้วเนี่ย น่าจะทราบกันดีแหละว่าน้องน้องโยเกิร์ตโดดเด่นมากโดยเฉพาะในกีฬา แชร์บอลนะครับ ซึ่ง ผมก็ต้องบอกว่ารู้สึกทึ่งเหมือนกันนะที่ น้องโยเกิร์ตโดดเด่นขนาดนี้อ่ะ เรื่องแรกฝีมือก่อนเลยนะครับเรื่องของฝีมือก่อนเลยอ่ะ ทุกคน น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องทำหน้าที่ในกีฬาแชร์บอลของสีฟ้าเนี่ยอยู่ในฐานะตัวปัดลูก ซึ่ง ถ้าใครดูแชร์บอลมาตลอดจะรู้ว่า ตัวปัดลูกเนี่ยมันมันมีความสำคัญ เพราะมันเหมือนแบบผู้รักษาประตูในเกมฟุตบอลแหละที่จะช่วยป้องกันประตู อันนี้ก็คือป้องช่วยกันป้องกัน ลูกชูตจากฝั่งตรงข้ามไม่ให้ชูตลงตะกร้า ได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งการเป็นตัวปัดน่ะมันก็ไม่ใช่แค่แบบ มายืนเฉยๆแล้วมันก็ปัดได้ ต่อให้แบบคุณตัวสูงแค่ไหนก็ตามเนี่ยคุณ ไม่รู้วิธี ปัดลูกอย่างถูกวิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ นะครับ ซึ่ง น้องโยเกิร์ตเนี่ยเขา ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนมาจากที่โรงเรียนแหละ ผมว่าทุกโรงเรียนน่ะ สอนกีฬาแชร์บอลมาแล้วทั้งนั้นน่ะ และน้องเขาก็ด้วยความที่ได้เปรียบจากส่วนสูงด้วย แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของเทคนิค การปัดลูกที่มันอาจจะต้องมีการกระโดดช่วย หรือ ใช้วิธีปัดยังไง อะไรยังไงก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นศัพท์ทางเทคนิคของทางกีฬาโดยเฉพาะเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ สิ่งที่เห็นเลยก็คือน้องผสมผสาน ในสิ่งเหล่านี้ออกมาอยู่ในสนามได้อย่างโดดเด่น มากๆนะครับ โดยเฉพาะแมตช์หนึ่งที่ น้องเจอกับทีมสีแดงที่มือตะกร้า ที่โดดเด่นมากในกีฬาสีครั้งแรกเลย ก็คือน้องสัจจังก็มาทำหน้าที่อยู่ในหน้าที่เดิมนั่นแหละนะครับ ส่วนมือชูตก็เป็นฟี่ฟอร์จูนคนที่น้องชอบที่เป็นนักกีฬาบาสมาก่อน ส่วนน้องเองก็ต้องทำหน้าที่ ปัดลูก ป้องกันลูกไม่ให้ลงตะกร้าให้ได้ ภาพที่เห็นกันคือ น้องโยเกิร์ตปัดลูกสวยๆไว้เยอะมากๆนะครับ ลูกแบบชูดเน่งๆลงแน่ๆจากเดิมที่น้องซัดจัง จะรับแบบชิวๆสบายๆ ลูกเหล่านั้นกว่าจะลงห่วงได้แต่ละทีมันยากมากๆนะครับโดนโยเกิร์ตปัดแล้วปัดอีกปัดแล้วปัดอีก ถึงแม้สุดท้ายทีมสีฟ้าจะแพ้สีแดงไปก็ปัดไปก็ตามเนี่ย แต่วันนั้นน้องโยเกิร์ตได้ จารึกชื่อตัวเองไว้แล้วครับว่า เป็นตัวปัด ที่เก่งมากจริงรวมถึงพี่ซัดจังเอง ที่เขาเป็นนักกีฬาแชร์บอลมือตะกร้าของโรงเรียน เองก็ ยอมรับในฝีมือของน้องโยเกิร์ตมากๆว่าโยเกิร์ต เจ๋งจริงๆนะครับน้องสร้างชื่อไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ผลงานของน้องในสนาม เท่านั้นไม่พอนะครับ น้องยัง สร้างชื่ออีกในเรื่องของความใจสู้ของน้องนะครับ อ่ะ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าการแข่งขันน่ะมันมีพลาดมีอะไรมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แล้วมันมีจังหวะหนึ่งครับที่ลูกบาสเนี่ยมัน ไม่ใช่ลูกบาสลูกแชร์บอลไม่รู้มันเป็นลูกอะไร มันชนหน้าน้องมันลอยมาชนหน้าน้องพอดี น้องแล้วน้องก็เจ็บ แน่นอนครับผู้หญิงครับน้องเป็นผู้หญิงน้องไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับลูกบอลเด้งมาโดนหน้าแรงๆกันเนี่ยมันเจ็บจนแบบ ร้องไห้น้ำตาไหลออกมา วันณตอนนั้นเนี่ยคนทั้งสแตนห่วงน้องกันนะครับว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ทุกคนห่วงกลัวมากๆครับกลัวว่าน้องจะเจ็บหนัก แต่สุดท้าย หยดในตาก็แค่ปาดมันซะนะครับน้องก็กลับมา ลุกขึ้นสู้ต่อ ทำหน้าที่ต่อเหมือนเดิม น้องใจสู้มากๆจริงๆนะครับจริงๆวันนั้นเนี่ยถ้าน้องจะขอไปพักข้างสนาม มันแล้วก็ไม่ลงมาอีกเลยก็คงไม่มีใครว่าอะไรทุกคนเข้าใจกันดีแล้วน้องไม่ใช่นักกีฬาอาชีพ แต่น้องก็ตัดสินใจลงมาสู้ต่อ นี่คือการพิสูจน์ได้เลยว่าโยเกิร์ตสู้กับทุกปัญหาจริงๆน้องไอ้คำพูดที่ว่าโยเกิร์ตชอบความท้าทายแล้วแต่ที่ หลายคนพูดถึงน้องกันในมุมนั้นมันถูกพิสูจน์ให้เห็นกันในสนามในวันนั้นแหละว่า น้องสู้ไม่ถอยจริงน้องสู้ทุกปัญหาจริง น้องกลับมาลงเล่น ในสนามอย่างมุ่งมั่นอย่างเฉิดฉายทุกคนปรบมือให้แก่น้องกับความใจสู้ของน้องตรงนี้ ภาพในวันนั้นโคตรเท่ครับภาพในวันนั้นเท่มากๆเท่มากๆจริงๆโยเกิร์ต ได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่เกิดขึ้นในสนามนั่นแหละ เกิดขึ้นในสนามแล้วมันควรเป็นเรื่องที่ คนเป็นนักกีฬาทุกคนพึงกระทำต้องทำด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะหลังจากโยเกิร์ตสู้เต็มที่ในสนามแล้วเป็นตัวปัดปัดลูก เยอะแยะมากมาย ไปหมดเนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่จะได้ แต่สุดท้ายเนี่ย ผลการแข่งขันมันก็มีทีมที่แพ้แล้วก็ทีมที่ชนะนะครับ วันนั้นเนี่ยโยเกิร์ตแพ้สีแดงไป สีแดงเป็น ฝ่ายชนะ สีฟ้าเป็นฝ่ายแพ้ แต่ พอเสียงนกหวีดจบลงอ่ะ ไอ้ที่ต่อสู้กันเดือดเดือดอ่ะทุกอย่างมัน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 จบตรงนั้นแล้วครับ สิ่งที่โยเกิร์ตแสดงให้เห็นในเรื่องของความมีน้ำใจของน้องความเป็นนักกีฬาของน้องน้ำใจนักกีฬาของน้องเนี่ยก็คือ น้องเข้าไปจับมือ ขอโทษขอโพยพี่ซัดจังทันทีที่ยืนอยู่ข้างหลังในตำแหน่งตะกร้าของน้องตำแหน่งมันจะใกล้กันตัวปัดกับตะกร้า นั่นน่ะน้องทำอย่างอัตโนมัติทันทีเลยแล้วหลังจากนั้นน้องก็เดินไป กอดทักทายทีมสีแดงทุกคน แล้วก็ไปเฮฮากับสีของตัวเอง นักกีฬามันแค่นี้จริงๆครับใครชนะ ความพ่ายแพ้มัน มันจบอยู่ที่ เสียงนกหวีดนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่นักกีฬาจะได้ใจ นักกีฬาจะพูดถูกพูดถึงต่อ มันคือเรื่องตรงนี้แหละความมีน้ำใจนักกีฬาการยอมแพ้ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ในเกมสู้กันเดือดแค่ไหนจบเกมทุกคนกอดคอเป็นเพื่อนกันโยเกิร์ตแสดงให้เห็นแล้วว่า น้องมีน้ำใจนักกีฬาแค่ไหน น้องเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ผมมั่นใจนะครับว่า ในปีนี้ถ้ามันมีกีฬาแชร์บอลอีกซึ่งมันควรจะมีแหละมันเป็นเกมที่เชียร์สนุกที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีก็แปลกเกินไปแล้ว แล้วถ้ามันมีเนี่ยน้องโยเกิร์ตก็คงโชว์ ทักษะความสามารถ ของน้องโชว์ความใจสู้ของน้องแล้วความมีน้ำใจนักกีฬาของน้องที่ผมได้พูดไปให้พวกเราได้เห็นกันอีก อย่างแน่นอนนะครับก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆว่าถ้ามีทีมของน้องก็ น่าจะได้แชมป์ ไม่รู้อะ <laughs> ผมไม่ค่อยมีความเป็นกลางเลยแต่ผมผมผมก็ออกตัวแหละว่าผมเชียร์ทีมสีขาวนะครับเชียร์น้องเนี่ยแหละนะครับก็ สู้ๆนะจ๊ะพี่เอาใจช่วยแล้วพี่ชื่นชมความเป็น นักกีฬาตัวจริงของหนูมากๆเลย เจอกันวันงานนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ